สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องจิโกก็กำลังตัดเหล็กส่งให้กับ ลุงช่างด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมี ลุงหว่าง ลุงช่าง วันนี้ถือว่าดีเนาะแดดไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
นี่นะคะยกขึ้นสูง
เอาหักอีกแล้ว
ประมาณนี้
รั้วหักอีกแล้วครับ
เปลี่ยนใหม่ได้ไม่เป็นไร อ๋อยกขึ้นให้มัน ให้มันแบบว่าไม่ต่ำจนเกินไปเนาะ ก็จะมีจ่าเอ็มนะคะที่ช่วยอยู่ทางลุงช่างนะคะ
รั้วหักอีกแล้วเบน
ผู้ชาย ผู้ชายเราก็มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ
มาแล้ว
อะไรมา
พามาแล้ว
อ๋อสั่งหลังคามาอีกบ่ อืมมาแล้ว หลังคาด่วนนะคะ จ่าเอ็ม โบกมือตรงเข้ามา
ไปตัดคู่เหรอ มาแล้วพี่เอาเลยพี่ ลุงครับเอาลงไว้นี่ครับ หลังคา ลุง
หลังคามาแล้วนะคะเปลี่ยนสังกะสีใหม่นะคะเนาะ สังกะสีเก่ามันรั่วนะคะ นี่นะคะ ก็ สังกะสีมาแล้วนะคะ ใส่แปรเสร็จเนาะ ก็จะมุง นะคะ ทำอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพายุจะมาเนาะ ต้องทำให้เสร็จก่อน พายุเข้า
ภาคไหมภาคไหม มาแล้วมาแล้ว
น้องจำปาก็รอรอรอ ไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว กินด้วยกันนะลูกนะ กินด้วยกันเด้อ อ่ะอ่ะ จำปาจะบอกว่าออกไป ออกไป จำปาก็จะผลักพี่ออก วันนี้ เอฟ ซี มาเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ มาเป็นคันรถตู้เลยนะคะ
ขอนหมายมันเบิดละ ลำโพงนะ ขอนหมายเบิด เอาอะไร
บรรยากาศวันนี้ก็ดีดีนะคะ
เอาให้แม่ด้วยนะมีของแม่ด้วยนะ
ครึ้มๆนะคะ ลมเย็นๆ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแดดแรงสักเท่าไหร่นะคะ
มาเปิดอยู่
อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ทางนู้นนะคะ
โอ้ยหน่อยเดียวหนึ่งวะนะ
ทาง
แปลขวัญไปบนจองดีดู
นู่นล่ะค่ะ ก็จะนั่งอยู่แถวศาลานะคะ บรรยากาศดีมากเลยเนาะวันนี้นะคะ เอฟ ซี คึกคักเลยนะคะ เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุด มินน้อยได้อะไรกินคะ ฮะ
เก่งจัง
มินน้อยจ๋า มินน้อยได้อะไรกินลูก ไหนให้แม่ดาชิมหน่อยสิ
อะไรเนี่ย
อันนั้นมันคือของกินหรือเปล่า
ใช่แล้ว
เอากินได้เหรอลูก
มันคือเยลลี่
โอ้ เป็นไงอร่อยไหมคะ
เอางับนิ้วตัวเองมาดิ
อร่อยไหมคะ โอ้โห เก่ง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 
สงสารปากแปรว่ะ
ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ
ทิ้ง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 ไม่เล่น
เข้าห้องน้ำได้ค่ะ พี่น้องคู่นี้เขาเล่นกัน มีบุญ <laughs> มีบุญง่วงนอน ส่วนจำปานี่ขี้เล่นมากเลยนะ เอาแล้ว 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 กัดคอ กัดคอเลย กัดคอเลย